ในโลกของรถจักรยานยนต์สำหรับใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของ Honda Wave และหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอดก็คือ Honda Wave 125 รถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง ด้วยจุดเด่นในเรื่องความทนทานประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงจนเกินไป วันนี้เราจะพาไปดูรายละเอียดต่างๆของรุ่นนี้ว่าทำไมถึงครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน การออกแบบที่เรียบง่ายแต่ทันสมัย Honda Wave 125 โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เน้นความเรียบง่ายแต่ยังคงความทันสมัย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยชุดไฟหน้าแบบ Multi Reflector ให้ความสว่างชัดเจน แม้ขับขี่ยามค่ำคืนโครงสร้างตัวถังมีขนาดกระทัดรัดทำให้ควบคุมรถได้ง่ายแม้ในพื้นที่แคบหรือการจราจรที่ติดขัด สีสันที่ใช้ยังมีให้เลือกหลายแบบ ทั้งโทนสุภาพและโทนสดใสตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้ใช้งานในเมืองหรือชนบท เครื่องยนต์ 125 ซีซีที่ทั้งแรงและประหยัด หัวใจสำคัญของ Wave 125 อยู่ที่เครื่องยนต์ 4 จังหวะขนาด 124.89 ซีซีพร้อมระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด PGM-FI ที่แม่นยำทำให้รถคันนี้มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันต่ำมาก โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ถือว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว อีกทั้งยังเป็นเครื่องยนต์ที่มีแรงบิดเพียงพอสำหรับใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะขึ้นเขาบรรทุกของหรือขับทางไกล ระบบช่วงล่างและความปลอดภัย Wave 125 มาพร้อมระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังแบบคู่ที่สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยม แม้ขับขี่ในพื้นที่ถนนขรุขระหรือหลุมบ่อ ระบบเบรกมีให้เลือกทั้งดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลัง หรือแบบดรัมทั้งสองล้อขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ความสะดวกสบายที่คุ้มค่า เบาะนั่งของ Wave 125 ถูกออกแบบให้มีความกว้างนั่งสบายแม้ต้องเดินทางระยะไกล พื้นที่ใต้เบาะสามารถเก็บหมวกกันน็อกครึ่งใบหรือของใช้จุกจิกได้ ระบบสตาร์ทมีทั้งแบบมือและเท้า ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของผู้ใช้งาน นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกกันขโมยและช่องเก็บของด้านหน้าเพิ่มความสะดวกอีกระดับ การบำรุงรักษาง่ายและอะไหล่หาง่าย อีกหนึ่งเหตุผลที่ Wave 125 ได้รับความนิยมคือความง่ายในการดูแลรักษา อะไหล่สามารถหาซื้อได้ง่ายทั่วประเทศ ราคาไม่แพงและมีศูนย์บริการ Honda รองรับอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนยาง หรือเช็คระยะประจำปี สรุป รถคู่ใจสำหรับทุกครอบครัว Honda Wave 125 ไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์ทั่วไปแต่เป็นสัญลักษณ์ของความคุ้มค่า ความประหยัดและความน่าเชื่อถือในระยะยาวเหมาะสำหรับทั้งนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าแม่ค้า หรือแม้แต่คนทำงานที่ต้องการยานพาหนะที่เชื่อถือได้ทุกวัน ไม่แปลกใจเลยที่รถรุ่นนี้จะอยู่ในใจของคนไทยมานานหลายปี และยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง